ที่นี่คือทะเลที่ถูกเรียกว่าบลูโฮลแหล่งรวมสัตว์ทะเลจากทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่ปลาตัวเล็กๆ ฉลามตัวใหญ่ๆ จนไปถึงสัตว์ดึกดำบรรพ์ล้านปี แต่วันนี้ทะเลที่ว่าแปลกมันจะแปลกยิ่งกว่าเดิมกับการมาของแขกไม่ได้รับเชิญ ที่ใหญ่จากญี่ปุ่น ก็อดซิลล่าในคืนธรรมดาธรรมดาหลังจากการปิดร้าน ก็เกิดแรงสั่นอย่างไม่รู้ที่มา ยังกับมีอะไรกระแทกลงที่ก้นทะเล เดฟ ฉันว่าเมื่อคืนเกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะ แกรู้สึกหรือเปล่าอ่ะ ใช่ เสียงมันดังจนทำฉันตกเตียงเลยแหละ ฉันเลยตื่นมากินขนมแล้วก็นอนต่อ เธอเป็นใครเนี่ย
ฉัน มิกิ เจ้าหน้าที่จาก จี ฟอร์ส หน่วยงานทางทหารของ ยู เอ็น จี ซี ซี หรือก็คือองค์กรสหประชาชาติเพื่อการตอบโต้กอดซิลล่า
ฮะ กอซิลล่าเหรอ
ใช่ เจ้าไคจูขนาดยักษ์ที่หายตัวไปหลังจากปะทะกับไคจูอีกตัวหนึ่งที่ฟุกุโอกะ ฉันติดตามคลื่นสมองของมัน แล้วก็มาลงเอยที่นี่ ฉันพยายามสำรวจใต้ทะเลดูแล้ว แต่ก็หาทางไปไม่เจอ เหมือนกับว่าภูมิประเทศของที่นี่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ก็ที่นี่มันเป็นแบบนั้นนะนะ
นี่ นายที่ใส่ชุดดำน้ำอ่ะ นายดูรู้เรื่องอ่าวนี้เยอะดีนะ งั้นนายช่วยฉันตามหากอดซิลล่าหน่อยสิ
ฮะ ฉันเนี่ยนะ
รับนี่ไปสิ เรดาร์กอดซิลล่า มันจะบอกตำแหน่งกอดซิลล่าให้กับนาย
เดฟ ถ้าเรื่องที่แม่สาวคนนี้พูดเป็นความจริง แกควรจะรีบไปตามหาเจ้ากอดซิลล่า ก่อนที่มันจะฟื้นตัวมาพังร้านของเรานะ ก็จริงของนาย ยอมทำก็ได้เหมือนว่าเป้าหมายของเราจะอยู่ตรงนี้ข้างล่าง อ้าวกลายเป็นกระดูกไปแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คนละตัวคนละตัว <laughs> โอเคด้านซ้ายนี้เราต้องหาทางลงมันน่าจะอยู่ลึกมากอะอยู่ในโซนน้ำแข็งปะเนี่ย ถ้าอยู่ในโซนน้ำแข็งนี่คือลงลึกเลยนะ เฮ้ยเหมือนจะใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันจะอยู่อีกไม่ไกลนะ ข้างหน้านี้หรอสวัสดี เออขอนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งโอเคเรียบร้อย ตัวนี้มันใหญ่ไปอะขอขอส่ง ขอส่งด้วยเรือดำน้ำไม่ไหวนะถ้าจะให้แบกตัวนี้ สวัสดีคุณกอซิลล่าผมมาหาแล้ว สัญญาณเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอ้ยไอตัวนี้จัดการเลย เออเออยิงทิ้งเลยละกัน
ฉันสัมผัสได้ถึงสัญญาณที่แรงมากมาจากในถ้ำนั้นน่ะ มันต้องอยู่ในนั้นแน่ๆเลย
เออหนึ่งลูกผ่านไป ลูกที่สองผ่านไป ลูกที่สามไปแล้วเรียบร้อย โอ้ แต่ผมขอระเบิดไปด้วยได้ไหม <laughs> อ่าหยิบมาหยิบมา <laughs> อย่างน้อยก็มีอาวุธติดตัว อุ้ยนี่ไงกอซิล่า เฮ้ยตื่นหรือเปล่า ไหนบอกว่าหลับอยู่ไง นี่นี่ลืมตาอยู่อะเนี่ย โอโอเคโอเคมันไม่ไล่ใช่ไหม อ้าวหลับหลับหลับเออเป็นเด็กดีนอนไปนะนอนไปเด็กดี
มันอยู่ที่นี่อย่างที่ฉันคิดไว้เลย
แล้วเธอรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันอยู่ที่นี่
คือจริงๆแล้วฉันสัมผัสถึงคลื่นสมองของกอซิลล่าได้น่ะเหมือนว่ามันกำลังใช้พลังของบลูโฮลเพื่อฟื้นตัวอยู่นะ นายช่วยติดกล้องสังเกตการณ์ให้หน่อยสิเราต้องคอยจับตาดูมันไว้น่ะ
ติดตั้งกล้องเหรออ๋อนี่ไงตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ติดตั้งกล้องให้ครับ กล้องใต้น้ำ <laughs> ดูกอซิล่านอน สวัสดีกอซิล่า อยู่ใกล้ขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอขอดูตัวหน่อยได้ไหมใหญ่แค่ไหนเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มาก ขอคีบไปทำอาวุธหน่อยได้ไหมอะ เราขอคีบน้อยหน่อยสิเพื่อน อยากจะรู้จริงๆเลยว่าปลูกได้หรือเปล่าสักลูกไหมล่ะ เออ ไม่ตื่นจริงด้วยสงสัยจะไม่สะเทือน โอเคเดี๋ยวเราต้องกลับขึ้นเรือแล้วนะไปดีกว่ากลับขึ้นเรือกลับขึ้นเรือ
ปล่อยให้มันรักษาตัวไปอย่าไปรบกวนมันล่ะ
bye bye ครับ อยากนั่งเรือมากเลยเรือดำน้ำเนี่ยไม่ต้องว่ายอีกเนี่ย ได้เวลาเปิดร้านกันแล้วครับ มาร้านเปิดแล้วครับตอนนี้เราต้องหาเงินสักหน่อยพอดีว่าตอนนี้เหลือเงินแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทเท่านั้นเอง รินน้ำชาครับรินน้ำชาครับ โอ้โหบอกเลยว่าเชฟมือฉมัง perfect อยู่แล้วอันไหนใกล้ๆเดี๋ยวผมช่วยเสิร์ฟ โอเคอันนี้ใกล้ <laughs> อันนี้ก็ใกล้เกินเก็บจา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 น เก็บจานเก็บจาน ลูกค้าแน่นลูกค้าแน่นสงสัยวันนี้รายได้จะเยอะ โอ้อยู่ไกลจังเลยอันนี้ ลูกค้าครับรอแป๊บนึงนะครับพอดีว่าผมอ้วนครับผมอ้วน <laughs> ผมเดินช้า โอเคเรียบร้อยได้มา สองหมื่นห้าพัน แล้วสาขาใหม่ได้มาเท่าไหร่ครับ โอ้โหรายได้ทะลุหลอดอะ สองหมื่นหนึ่งพัน เลยนะ แล้วก็อีกสาขาได้มา ห้าพัน ใช่ไหม ก็ได้เยอะนะ เก้าพัน เลย อ่าร้านปิดแล้วกำลังกวาดบ้านอยู่ ชึบชึบ นี่เธอมาทำอะไรเวลานี้เนี่ยร้านปิดแล้วนะ
มีเรื่องด่วนนะสิรีบไปที่เรือดำน้ำก่อนเถอะ มีบางอย่างที่ใหญ่มากกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
ไคจูตัวอื่นเหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่มันมุ่งหน้าไปที่กอซิลล่าด้วยความเร็วสูงเลย ฉันต้องไปเช็คสถานการณ์ เดฟ มากับฉันหน่อยสิ
เธออยู่ทำไมเนี่ย
คือฉันเป็นโรคกลัวทะเลลึกน่ะ นายมาขับแทนฉันหน่อยสิ ขับไม่ยากหรอก ก็เหมือนขับรถนั่นแหละ เดี๋ยวฉันคอยบอกอยู่ข้างๆเอง
มาเลยครับได้เวลาขับเรือดำน้ำกันแล้วมันกลับด้านด้วยเหรอเฮ้ยโอเคมันขับยากจริงด้วย <laughs> ว่ามันขับยากจริงแป๊บหนึ่งนะขอขอตั้งสติการควบคุมก่อน เอออ๋อโอเคโอเคเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว อ่าโอเคได้แล้วได้แล้วเอ้ย อะไรอะ โอ้ กุ้งยักษ์ เราเจอกุ้งยักษ์ เมื่อกี้มันตัวอะไรอะ
นั่น นั่นมันเอบิราไคจูที่เคยสู้กับกอซิลล่าที่เกาะเลชีเมื่อนานมาแล้ว มันมาเพื่อแก้แค้นกอซิลล่า เราต้องรีบไปหยุดมันไว้
ไปเลยรีบไปเลย เรือดำน้ำยังขับไม่คล่องเลยเนี่ย รีบไปเร็ว ไหนขอยิงปืนหน่อยอ๋อนี่ไงยิงได้ยิงได้ปิ้ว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  เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหจะบอกว่าเราต้องสู้อ่ะ มันไม่สนใจเรานะ มันไปที่อื่นแล้วมันไปที่อื่นแล้วแต่เราต้องรีบไปก่อนที่มันจะถึงอะเนี่ย เออ อ๋อโอเคก้อนหินถล่มตกใจหมด เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปเออดิบดิบเราต้องหลบเราต้องหลบ เฮ้ยอันนี้ทันหรือเปล่าอันนี้ทัน ทันหรือเปล่าโอ้โหโดนเต็มเต็ม เฮ้ย อ่าแย่แล้วโอ้ยหลบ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  หลบหลบอืมหลบรูหลบรู หลบรูหลบรู หลบรูโอ้โหรูแคบจังอะรูแคบจังครับ อืมเกือบโดน ค่อยๆไปค่อยๆโอ้โหตรงนี้ เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ย เกือบพังเกือบพัง โอ้ก้อนหินเยอะไปหรือเปล่าโอ้โอ้แย่ละแย่ละโอ้โหแย่ละแย่ละ <laughs> ผมขับไม่ค่อยแข็งนะครับไปข้างล่างดีกว่านะแต่ว่า ข้างบนดูไม่น่าปลอดภัยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว เอ้า ปิดทางเฉยเลย โอ้โหมันปิดทางเราเฉยเลย รีบไปรีบไปเดฟ ยังไงเราก็ต้องรอด โอ้มันจะโผล่มาไหมเนี่ย อ้ายรูนี้โผล่มาแน่นั่นไงจริงด้วย มันบล็อกทางพวกเราไว้
ได้เวลาใช้ปืนกลแล้ว
มา ยิงเลยยิงเลยนี่ปืนรัวปืนรัว เฮ้ยอย่าขวางทางเฮ้ยเออเออโอเคโอเคโอเค เฮ้ยรอดไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโดนจับแน่ หนีเร็ว โอ้โหรูมันเยอะดิ รูมันเยอะเฮ้ยกดคิว โอ้โหหลบได้หลบได้ อี เออหลบได้ ยังผิวอยู่เด็ดยังผิวอยู่ แต่ขับขับขับเรือได้แย่มากเราเนี่ย ทำไมกอซิลล่ามันอยู่ลึกจังอะตอนแรกมันก็ไม่น่าลึกขนาดนี้นะ รีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยมันมาดักหน้าแล้ว มันบล็อกทางพวกเราอีกแล้ว
ใช้ตอร์ปิโดเลยเดฟ
ไหนอะตอร์ปิโดอ๋อกด spacebar ยิง เออโอ้โหบอกเลยว่าใช้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว โอ้โห ยังจะมาขวางทางได้อีกนะ เมื่อกี้มันปาก้อนหินมาใช่ไหม นั่นไงจริงด้วย เอาละ boss fight ครับงานนี้
ไม่มีทางเลือกแล้ว จัดการเจ้าไคจูตัวนี้กันเถอะ เดี๋ยวฉันคอยซ่อมเรือให้เอง
ซ่อมได้ก็ไม่บอก <laughs> ยิงยิงยิง ยิงเข้าไปครับเฮ้ยทำอะไรอะ ทำอะไร อ่าไม่โดนยิงหัวแรงมาก ยิงลูกตายิงลูกตา ตอร์ปิโดเข้าลูกตาไป บอกเลยว่าตายแน่ เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยมันหยิบก้อนหินมาเฮ้ย แก๊งปลาหินโอ้โหโดนเต็มเต็มซ่อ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 ม โอ้โหซ่อมช้าโอ้โหโดน <laughs> ซ่อมไม่น่าทัน มันซ่อมนานอยู่แล้วเนี่ย ยิงตอร์ปิโดไปก่อนเลย เออหลบหลบหลบ เอ้ยใจเย็นใจเย็นเออหือหลบทันหลบทัน โคตรลุ้นระทึก ขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน เฮ้ยหลบ ไม่โดนหรอก ได้เวลายิงสวนครับจังหวะนี้ จอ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  จอไปที่ลูกตาขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อนอ้าวเรียบร้อย บอกเลยว่าเปลือกแตก เดี๋ยวได้กลายเป็นอาหารคืนนี้แน่บัญโชเตรียมจานเตรียมมีดไว้เรียบร้อยแล้ว ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เฮ้ย ทำอะไรอะทำอะโอ้โหโดนโอ้โหโคตรแรง โคตรแรงเลย เมื่อไหร่โอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้มันจิ้มได้ด้วยเหรอ ใจเย็นนะใจเย็นนะขอซ่อมก่อนนะ แล้วมันง้างมันง้างโอ้โหหลบไม่ทัน มันจะหลบยังไงเร็วขนาดนั้นนะ โอ้แรงมากบอกเลยว่า skill แรงมากซ่อมก่อนซ่อมก่อน ที่ซ่อมเร็วแล้วเหรอเพื่อน ที่เธอซ่อมเร็วแล้วเหรอ เออหลบโอ้ โอ้มัน combo ด้วยอะ <laughs> โอ้ท่านี้ท่านี้เอ้ย ตายสักทีตายสักที โอ้ซ่อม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  เอ้ยหลบโอ้โหหลบไม่ทันนะเรือมันใหญ่อะดิ <laughs> โอ้ท่านี้แรงท่านี้แรงโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เพราะมันหยิบก้อนหินมาอีกแล้ว เออโอ้โหหลบยังไงเนี่ย <laughs> มันแบบเรือมันใหญ่มากอ่ะ เฮ้ย หลบ ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ซ่อมเร็วเข้า นี่ซ่อมแล้วเหรอ ซ่อมโคตรช้าเลย ยิงเลยละกันจังหวะนี้ไม่ส่งไม่ซ่อมมันแล้ว โอเคเรียบร้อย <laughs> ไม่ส่งไม่ซ่อมมันแล้ว ไม่นะมันกำลังจะหนีขึ้นฝั่งอะ
ผู้คนกำลังตกอยู่ในอันตราย รีบตามมันไปกันเถอะ
เดฟเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันได้ยินเสียงบางอย่างที่ใต้ทะเลด้วยก็มีไคจูกำลังมุ่งหน้าไปหากอซิลล่าน่ะสินี่แกกำลังพูดเรื่องอะไรอ่ะ ไอตัวนั้นไงที่ฉันกำลังพูดถึง
แย่แล้วเดฟ เราใช้เรือดำน้ำจู่โจมบนผิวน้ำไม่ได้
เฮ้ยมีอีกฟองจะบอกว่าเป็นกอซิลล่า ใช่หรือเปล่า เสียงคำรามที่คุ้นเคย นั่นมันกอซิลล่านี่
เหมือนว่าพลังจากบลูโฮลจะทำให้กอซิลล่า overload นะ
โคตรเท่เลย สู้มันพี่ใหญ่กอซิลล่า โอ้โหการปะทะกันครับกอซิลล่ากับเอบิรา เฮ้ยโอ้โหยิงไม่ทัน ยิงไม่ทันโดนก่อน เฮ้ยอื้อหือกระแทกกระแทก เหมือนเกมเป่ายิงฉุบเลยตอนนี้ จะหนีไปไหน ตบไปที่หน้าหนึ่งที พอดีว่าผมไวกว่านะครับ กระแทก เออ โหโคตรมัน มาดิมาดิ เออกระแทกกันอย่างมัน เฮ้ยป้องกันอือหือก่อแตก กระแทก ได้เวลาใช้พลังแล้วกอซิล่าชาร์จพลัง โอ้โห กระแทกมาดิ ถ้างั้นเราต้องควรอย่างเดียวแหละโอ้ย อือก่อแตก กอซิล่าสู้เขา เฮ้ยไม่โดน เออโอ้โหสวนกัน เออกระแทกเลยเรียบร้อยโดนโดนจังหวะนี้โดน ป้องกัน กันทันไหมเนี่ย ทำอะไรอ่ะ เออกระแทกเลย เออตบหน้าตบหน้า แล้วว่าเราถอยก่อนดีกว่า ชาร์จพลังอุ้ยโอ้โหไม่ทัน โดนขัดตลอดเลยเฮ้ยป้องกัน กันทันไหมเนี่ยเมื่อกี้กันทันหรือเปล่าช่วยบอกทีสิ เฮ้ย เต็มหน้าเลย กำลังจะพุ่งไปหา เออขอควรหนึ่งทีเออ โอ้โหแย่แล้วเรา เราเหมือนว่าสถานการณ์จะย่ำแย่ แล้วมันป้องกันไม่เห็นได้เลย อ๋อต้องกดก่อนโอเค กระแทกกระแทกหนึ่งที มาดิมาดิมาดิ มาดิ เออข่วนหน้าไปหนึ่งที เออปิดฉากด้วยท่าไม่ตายครับ ไม่ไม่ตาย เออกระแทกพร้อมกันเลย โอ้โหโดนโดนอันนี้โดนอันนี้โดนเต็มเต็ม โอ้โหโดนอีกแล้ว จังหวะสวนกลับเฮ้ยอะไรอะ คิว อี ต้องเข้าไปใกล้ๆป่ะ ขอกล้ามหนึ่งนะขอหน่อยนะกล้ามล็อบเตอร์เนี่ย เนื้อน่าจะเยอะโอ้โหเนื้อน่าจะเยอะอันนี้ ได้มาแล้วหนึ่งกล้าม ย่างให้เรียบร้อยด้วย <laughs> เดี๋ยวไม่สุก เรียบร้อย ล็อบเตอร์นั้นขอได้ไหมกอซิลล่า อืม โคตรมัน <laughs> บอกเลยว่าโคตรมัน
จี-Force จะติดตามการเคลื่อนไหวของก็อดซิลล่าต่อไป ก่อนจะไปฉันมีของขวัญให้นายด้วยนะเดฟ คงจะเหมาะกับเรือนายแน่ๆ ไปละ บ๊ายบาย
ผ่านไปได้แค่ครึ่งวัน มิกกี้ก็โทรมาบอกเรา ว่าตอนสำรวจอยู่ในบลูโฮลเธอเผลอทำ figure ไคจูหล่นไป ยี่สิบ ตัว เลยมาขอให้เราไปตามเก็บมาให้หน่อย นี่ไง มันจะเจออันหนึ่งอยู่ข้างในนั้น แต่เก็บกัน เจอแล้วตัวที่หนึ่งโลดันปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แล้วก็อีก สิบเก้า ตัวแบบไวๆก็อดซิลล่า หนึ่งเก้าหกห้า แองกีรัส สองพันสี่ เอบิล่า หนึ่งเก้าหกหก เมกาคิงกิโดรา คิงซีซ่า หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ บิโอรันเต้ ก็อดซิลล่า หนึ่งเก้าเก้าสี่ ลิตเติ้ลก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็อดซิลล่า สองพันสิบหก คิงกิโดรา หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เจจากัว เดสโทโรยา เฮโดรา หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สเปซก็อดซิลล่า เมกากอดซิลล่า หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มอทท่า หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ไกกัน หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และตัวสุดท้าย มินิล่า หนึ่งเก้าหกเจ็ด ครบเรียบร้อย
นี่นายเก็บมาทั้งหมดแล้วเหรอ ขอบคุณนะ
แต่ละที่ที่ไปเก็บลำบากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกอะ
งั้นฉันให้นี่กับนายก็แล้วกัน figure ที่ระลึกถึงการมาเยือนครั้งแรกของก็อดซิลล่าที่โตเกียว เอาไปประดับที่หน้าร้านซูชิของนายดูสิ
ว่าแล้วก็เอามาวางเลยละกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Dave The Diver X Godzilla เป็นเรื่องราวสั้นๆ แต่บอกเลยว่าสนุกมาก โดยเฉพาะ Godzilla Battle เนี่ย อยากให้มีตีกับตัวอื่นต่อเลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกัน แล้วไว้เจอกันใหม่ใน DLC หน้า ถ้ามีมานะ